สวัสดีครับคุณผู้ชมก็วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับในสวนยาง วันนี้ก็มา หยอดน้ำกรดนะครับ เพราะว่ากรีดเมื่อเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาหยอดน้ำกรด วันนี้จะพามาดูการหยอดน้ำกรด นะครับ ปัญหาที่เจอช่วงหน้าหนาวนะครับ การหยอดน้ำกรดก็คือหยอดแล้ว ยางมันบวมนะครับ ยางไม่แข็ง ยางแข็งตัวช้าหรือว่า คนแล้วมันมันไม่หนืดนะครับ มันไม่จับตัวนะครับ ปัญหา เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงปัญหากันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นยางมีดแรกนะครับ หลังจากที่เก็บขายเมื่อวาน อันนี้ก็เริ่มหยุดไหลแล้ว เริ่มแห้งแล้ว นี่ครับ เริ่มจะแห้งแห้งไปเหลือเส้นเล็กๆ ก็ผมก็มาเริ่มหยอด เดี๋ยววันนี้จะอันนี้หยอดให้ดูครับ ปกติผมหยอดไปคนไปนะ แต่ว่าอันนี้ต้องถือกล้องข้างหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ เราคนยางแล้วอ่ายางมันบวมนะครับ หรือว่ามันไม่จับตัวก็คือ เราคนไม่ไม่ไม่ทั่วถ้วยนะครับ เราต้องคนให้ทั่ว นี่ครับ ข้างๆเนี้ย เราต้องคนให้ทั่ว นี่ครับ อันนี้คือน้ำยางจะ ข้นขึ้นมานิดนึง เพราะว่า อ่าบางต้น น้ำเลี้ยงก็ออกไม่เยอะนะครับ มันก็ทำให้ยางจับตัวเร็ว อย่างบางต้นนะครับ ถ้าเราคนไปอ่ะมันจะมีฟองน้ำ ขึ้นมา ไอ้ต้นที่มีฟองน้ำขึ้นมานะครับ คือว่าน้ำเลี้ยงเยอะนะครับ นี่ต้นนี้ออกนิดนึง ก็ไม่นิดนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ บางต้นเราคนแล้วมันเป็นฟองน้ำนะครับ นั่นคือว่ามีน้ำเลี้ยงเยอะ เราต้องคนคนให้ คนให้น้ำมันอ่า ขึ้นมาข้างบนนะครับ ให้มันเป็นฟองขึ้นมาข้างบนแบบนี้ แล้วให้มันแตกแตก นี่ครับ บางทีมันมีอากาศด้วยนะครับ ที่เวลาเรายางเราบวมนะครับ มันเกิดจากอากาศ อากาศที่อยู่ในน้ำยางด้วยที่มาที่มันมากับ น้ำเลี้ยงนะครับ มันทำให้ยางบวม ยางไม่เกาะตัวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีน้ำเลี้ยงด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีฟอง มันจะมีฟอง เวลาเรา กรีดสักมีสองมีสามนะครับ เวลาเรางัด งัดออกเพื่อที่จะอ่า ทำทรงกลมหรือว่าทำทรงทรงถ้วยก็ตามนะครับ น้ำเลี้ยงแต่เยอะนะครับข้างล่าง ไม่ว่าจะสวนไหนนะครับ ช่วงนี้น้ำเลี้ยงจะออกเยอะเพราะมันเป็นหน้าหนาวนะครับ น้ำยางจะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ นี่ครับอย่างเห็น ดูตรงนี้ เดี๋ยวผมขอตั้งน้ำกรดก่อน นี่ครับเห็นข้างๆไหมครับนี่ครับ นี่ อันนี้คือน้ำเลี้ยงที่ มันมากับน้ำยางมีดก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า มันดีนะครับ มันจะเป็นน้ำเซรุ่ม ทำให้ยางแข็งไวนะครับ เราจะไม่หยอดกรดก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะหยอดนะ ผมจะหยอดทุกมีดอย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับ พอผมทำยาง ยางหยอดกรดนะครับ ผมก็จะคน นี่ครับ พอมันผสมกับน้ำมันจะมีฟองนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยว เวลาเรางัดมันก็จะหายไปวิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือ พอสักมีสองมีสามหรือมีสี่นะ ที่มันได้ได้ขนาดประมาณนี้ละ ประมาณนี้นะครับ เราก็งัด วันถัดไปที่จะมากรีดนะเราก็งัด งัดแล้วก็วางข้างล่างนะ ควักวางข้างล่าง เราก็กรีดอันใหม่ลงไป แล้วเวลาเราหยอดกรดปุ๊บ เราก็ใส่ซ้ำลงไปที่ทรงเดิมหรือว่า ทำทรงถ้วยนะครับ ยางมันก็จะอ่าเป็นรูปเป็นร่าง มันก็จะแน่นขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ เฉพาะ ยังไงอะวิธีแก้เฉพาะหน้าเฉพาะทางของผมนะครับ เนี่ยอย่างคนเวลาคนผมก็จะคนถึงข้างล่างเลยฟังเสียงนะครับ เนี่ยครับ เพื่อที่จะให้ น้ำกรดมันกระจายไปให้ให้ทั่วถ้วยนะครับ ทั่วน้ำยางนะครับ ยางมันจะได้แข็งมันจะได้หนืดไว นี่ครับ มันเริ่มเกาะตัวแล้ว แต่บางต้นนะครับ ของผมอาจจะมี มีไม่มาก บางต้นมันจะไม่เกาะตัวนะครับ มันเวลาเราคนถ้าน้ำเลี้ยงออกเยอะๆนะ เวลาเราคนไปแล้วนะครับ มันจะ มันจะเป็นน้ำ น้ำแบบว่าคนไปมันก็ไม่มันก็ไม่หยุดไม่หนืดแบบนี้ มันจะไม่มีรอยหนืดแบบนี้นะ เวลาเราคนปุ๊บ มันจะหมุนหมุนไม่หยุดเลย แต่อันนี้เราคนคนคนแล้วมันหลุดมันหยุดนะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ มันหยุด แสดงว่าน้ำยางยังเข้มข้นอยู่ แต่บางต้นที่เรา กรีดเบียดเยอะๆนะครับ ที่น้ำเลี้ยงออกเยอะๆ มันทำให้ อ่ายางเวลาโดนน้ำกรดแล้วมันไม่มันไม่เกาะตัวนะ นี่คือสาเหตุของการที่ ยางบวมยางยางไม่หนักยางไม่แน่นนะครับ วิธีแก้ไขก็คือ รอสักสองสามมีดเราควักออก แล้วเราก็เสียบลงไปเป็นอ่า ทำทรงทรงกลมหรือว่าทรงถ้วยก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะ อ่า แน่นเองนะครับ อากาศมันก็จะหายไประหว่างที่เราควักวางข้างล่างนะครับ ส่วนสีน้ำกรดที่ผมผสมนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำ ทำคลิปให้ดูนะครับว่า ผมใช้อะไรในในการทำ กรดแบบนี้นะครับ คือ ทำแบบนี้มันดีดีอย่างตรงที่ว่า เวลาเราเก็บขี้ยางมันไม่เหม็นนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะทำให้ดู ผมจะ มาอัดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับ บางต้นก็ออกเยอะครับนี่ อันนี้เกือบเต็มแล้วมีดเดียวนะครับนี่ มีดเดียว แต่ว่าอันนี้มีดเดียวแต่ว่ามันเป็นถ้วยสองนะครับ มันเป็นถ้วยสำรองจาก วันก่อนของรอบก่อนที่ผมเก็บไม่หมดนะ แต่มันก็ออกเยอะนะครับ นี่ ออกเยอะอยู่ เพราะว่าผมเก็บแค่ถ้วยเดียวนะ ผมไม่ได้เก็บทั้งสองถ้วยเพราะถ้วยนี้มันเพิ่งจะได้แค่สองมีด อันนี้มีดที่สามนะครับนี่ มันได้สองมีดมันเกือบครึ่งถ้วย แต่ว่ามันยางมันยังนิ่มอยู่นะครับ เพราะผมเพิ่งจะเปลี่ยนถ้วยสำรองใส่ ไอ้ถ้วยนั้นอ่ะมันมันเต็มตั้งแต่หกมีดละ ผมก็เก็บขายไป ครับ ผมเพิ่งจะขายไปเมื่อวาน ได้ราคา ยี่สิบบาทนะครับ เพราะว่ายาง น้ำหนักดี นี่ครับ บางต้นก็ออกมาก บางต้นก็ออกน้อยนะครับ มีดแรกธรรมดา แต่ว่าหลังจาก ได้พักไปเดี๋ยวมีสองมีสามมันก็จะไหลปกติของมันนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะมีฟอง เราต้องคนให้แตก คนให้กระจาย แล้วยางมันจะข้น มันจะหนืดเองนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูต้นครับ อันนี้ก็มีดแรกเหมือนกันแต่ว่าเป็นถ้วยสำรองจากรอบที่แล้วนะ ผมเก็บไม่หมด ออกเยอะอยู่ อันนี้มีดสาม ถ้าจะนับก็เป็นมีดสามของถ้วยนี้นะครับ แต่เป็นมีดแรกของของวันของรอบใหม่ นี่ครับ ก็จะคนคนคน คนให้ทั่วนะครับ เราไม่ต้องรีบครับ เวลาเราหยอดกรด เราต้องคนคนคนให้ทั่ว ถ้ามันมีฟองก็คนให้ฟองมันแตกนะครับ อาอากาศมันจะได้ระเหยออกไป นี่ครับ อันนี้ก็เป็นทริค สั้นๆสำหรับ การหยอดกรด วิธีการแก้ไขหรือว่าการหยอดกรดให้ที่มันทำให้สาเหตุที่ทำให้บวมนะครับ ขออภัยที่พูดวนๆนิดนึง ก็อันนี้ก็เป็นวิธีของผมเองนะครับ ที่ผม แก้ไขของผมก็คือผมจะคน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  คนให้อากาศมันแตกนะครับ ให้อากาศมันแตกเพราะอากาศเนี่ยมันมาจากน้ำเลี้ยงนะครับ น้ำเลี้ยงที่มัน มันมากับน้ำยางเนี่ยเวลาเรา คนคนคนไปแล้วหลังจากนี้ที่มันแห้งให้มันจับตัวนะครับ สังเกตนะครับ คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นที่ว่าเวลาเรางัด ยางเราจะบวมมันจะมีกลิ่นเหม็นเหมือนเหมือนกับตดนะครับ เวลาเรากดแล้วมันจะมีเสียงฟู่ออกมา มันจะมีกลิ่นเหม็นๆ นั่นคืออากาศเองนะครับ แล้วยิ่งอากาศไปผสมกับ อ่ะมันคือยางมันบวมครับมัน มันไล่อากาศลงข้างล่าง มันมันระเหยขึ้นมาข้างบนไม่ได้ มันก็จะดันให้ยางมันบวมขึ้นนะครับ แล้วอากาศมัน อับอยู่ในนั้นอ่ะอยู่กับน้ำเลี้ยงนะครับ มันก็เลยยิ่งทำให้กลิ่นเหม็นนะครับ ส่งกลิ่นเหม็นเวลาเราควักออกหรือว่า เราดันให้อากาศมันออกนะครับ เวลาเรากดน้ำกดไอ้กดยางลงไป แล้วมันจะมีน้ำผุดขึ้นมานั่นคือน้ำเลี้ยงผสมกับ อากาศ กลิ่นขึ้นมานี่โอ้โหกลิ่นลืมเลย <laughs> เกินเหม็นมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่มาพูดเกี่ยวกับการหยอดน้ำกรด ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ